11 วันนี้ที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะ จนกระทั่งถึงวันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม เป็นวันวิสาขบูชา เราจะต้องระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นะ คือนึกเรื่องราวพุทธประวัติประวัติของพระองค์ท่าน เป็นประวัติบุคคล สำคัญของ โลกและจักรวาลเดียวคือพ้นโลกนะ ที่ทุกคนในโลกต้องศึกษาเรียนรู้ เมื่อเราอ่านประวัติบุคคลสำคัญของโลก เราน่าจะลองเปิดใจให้กว้างมาอ่านประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราจะได้ความรู้เป็นข้อมูล เข้าไปอยู่ในใจเราเป็นข้อมูลใสๆสว่างๆ แล้วเราก็นึกทบทวนประวัติย่อๆนะ วันละไม่กี่นาทีก็ได้ง่ายๆ <laughs> ว่าประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนอันนี้ก่อนนะ <laughs> ไม่คลุมเครือ อันนี้ก่อนเนาะ <laughs> เราไม่อาจจะกล่าวเช่นนั้นนะ แต่ว่าไม่คลุมเครือ ไม่เลื่อนลอย หัวหน้าฉันชอบพูดอย่างนั้นเรื่อย ไม่คลุมเครือไม่เลื่อนลอย มีหลักฐาน ยืนยันยาวนานมาถึง 2,500 กว่าปี เห็นไหมจำไม่กี่วิเลยที่พูดวันนี้ เราสามารถนึกได้นะไม่คลุมเครือ นี่ ที่ว่าไม่คลุมเครือคือ มีทั้งพุทธบิดาพุทธมารดา นี่นะจ๊ะ ประวัติชัดเจน ไม่ใช่ว่า เป็นใครอะไรก็ไม่รู้นะไม่ได้นะ <laughs> นี่สำคัญนะ นี่ไปเกือบนาทีไปแล้ว <laughs> นี่ไม่คลุมเครือนะ เป็นลูกกษัตริย์ ถามว่าครูคนไหนเป็นลูกกษัตริย์บ้าง เราก็สืบ สาวเราเรื่องมาเนี่ยนะ มีครูของใครนะที่ถ่ายทอดความรู้ เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตทำให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดบานไปสวรรค์ มีสุขในปัจจุบันนี่ดับทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้ นี่ไง นี่ <laughs> วันนี้ลมมาขึ้นอ่ะ ชักติดลมแล้ว
ครับ ต่อครับต่อ
คือ <laughs> มีพุทธบิดาพุทธมารดา เกิดในตระกูลกษัตริย์ แค่นี้ก็ขาดลอยแล้ว
ใช่
นี่นะจ๊ะ และแถม ก่อนมาเกิดก็ยังมีประวัติชัดเจนในไปอ่านดูก็แล้วกันนะน่าศึกษาแต่ครูผู้ใหญ่ไม่บอกหมดเดี๋ยวรู้
อ่า
อ๋อนี่นะ ให้ไปอ่านดูนะนี่ ว่าก่อนมาเกิดนี่ประวัติตรงนี้ก็ชัดเจน ยังไม่เคยมีครูคนไหน ที่ อยู่ดุสิตบุรี แล้วก็มีเทวดาทั้งหลายนี่นะ มือโลกธาตุเทวดาพรหมมาหมดเลย มาอาราธนาให้ลงมาบังเกิดในเมืองมนุษย์ นี่เห็นไหมจ๊ะ ไปดูเถอะประวัติตรงนี้แค่นี้ก็ขาดลอยอีกอันหนึ่ง
ครับ
นี่นะนี่ขาดลอยอีกอันหนึ่งเนาะ มีเทวดา แล้วก็ไม่ใช่ว่า จะรับอาราธนามาเกิดง่ายๆคือมันจะมาเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่เป็นแบบ
อ่า
เทวดาตกสวรรค์หรืออะไรอย่างนั้นนะ แปลว่าจะอยู่ไปนานแค่ไหนก็ได้เท่าที่อยากจะอยู่ แต่ว่า คงถึงเวลาของเราแล้วแหละ ไม่งั้นเทวดาพรหมจะรู้ได้อย่างไรเนี่ยถึงมาโอ้โห รอบวิมานของท่านดุสิตบุรีนี่นะ เต็มไปด้วยเทวดาพรหมยืนเรียงรายกันตามลำดับ สวยสดงดงามมากจนไม่มีช่องว่างเลย
โอ้
เพราะเทวดาย่อกายได้ที่แม้เล็กแต่กับปลายเข็มแต่ก็มีเทวดาอยู่นับอสงไขยไม่ถ้วนไง
โอ้
โอ้แต่มันมหัศจรรย์นะ
โอ้
อย่างงี้ไง ท่านก็ตรวจดูว่าสมควรไหมที่จะมาบังเกิด แต่ว่าเห็นสมควรเอ๊ะเราจะไปเกิดที่ตรงไหนดิ สมควรเขาเรียกอะไรนะจ๊ะปัญจมหาวิโลกนะมีหนึ่ง
อ่า
ห้าอย่างมีอะไรบ้าง
ได้
หนึ่ง การคืออะไรจ๊ะ
อายุ ของ
อายุของมนุษย์
ในยุคนั้น
ไม่มากแล้วก็ต้องไม่น้อย
ครับ
ถ้ามากไปเนี่ยโอ้ถ้าเราบรรลุธรรมเราไปสอนว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อายุเป็นแสนปี พออายุมนุษย์ยุคนั้นเหมือนอายุเทวดาอย่างเงี้ยใช่ไหมจ๊ะ ถ้าอายุน้อยไปอย่างยุคนี้ถ้ามาเกิดที่ยุ่งเลย
โอ้
หรือน้อยไปจนกระทั่งถึงอายุเฉลี่ยมนุษย์ทั่วโลก10 ปี
โอ้
โอ้โหแปลว่าแค่5 ขวบก็แต่งงานกันแล้วโอ้ อะไรอย่างนี้เนาะ นี่ก็ใกล้เราไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
เหมือนคดีนี้ก็เรียกว่าชีวิตนกชีวิตกา
อ๋อ
อายุไม่นานเท่าไหร่อย่างนี้ก็ไม่มาเกิด ต้องดูพอเป็นไปได้ อย่างน้อยสุดก็ไม่ควรจะเกินสัก100 ปีอะไรอย่างนี้นะ ดูแล้วดูอะไรอีกจ๊ะ
ทวีป
คำว่าทวีปนี่ไม่ใช่ว่าเอเชียออสเตรเลียอเมริกาแอฟริกาอะไรไม่ใช่อย่างนี้นะ ทวีปนี้ทวีปคือโลก โลกที่ไหน โลกที่อยู่รอบรอบรอบ
สุเม
เขาพระสุเมรุเขาพระสิเนรุซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ สองชั้นคือชั้นจตุมหาราชิกาและก็ดาวดึงส์ นี่ จะมีทวีปอะไรบ้าง
ชมพูทวีป
ชมพูทวีป
อมรโสยานทวีป
อมรกยาน
อุตรกุรุทวีป
อุตรกุรุทวีป
บุพพิเทหะทวีป
ปุพพวิเทหทวีป นี่เรานึกมาถึงตรงนี้อีกนาที
ครับ
อย่างนี้นะ เดินที่ทวีปต่างๆเหล่านี้โอ้ ไม่ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยไปบังเกิดทวีปอื่น ต้องชมพูทวีป
อ่า
ทวีปที่มีต้นชมพูชมพูนะไม่ใช่ชมพู่นะ คือมีชมพูมันก็แปลว่าต้นว่า
อ๋อ
อ๋อใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมต้นว่าว่าอย่างนี้นี่นะจ๊ะ
ชมพู
ชมพูทวีป นี่นะจ๊ะเป็นไม้ประจำทวีปนี่เนาะ มันอยู่ตรงไหนนี่สิ
อ่า
มันก็อยู่ตรงที่มันอยู่นั่นแหละอ้าวบอกไปเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวอย่างนี้นะ
อ่า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทำมาบังเกิดตรงนี้แล้วอะไรต่อจ๊ะ
ประเทศ
ประเทศอะไรดี ประเทศอะไรจ๊ะ
เป็นมัชฌิมประเทศครับประเทศ
มัชฌิมประเทศ มัชฌิมประเทศมัชฌิม
คือที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ศูนย์กลางครับ
เจริญรุ่งเรืองที่สุดในโลกแล้วเป็นศูนย์กลาง
อ๋อ
ต้องเกิดในที่เจริญ ไม่ใช่ไปเกิดปูนูน
อเมริกา
ที่ป่าดงพงไพ่อะไรต่างๆนั่นก็ไม่ใช่นะที่เจริญ อันต่อมาอะไรอีกจ๊ะ
ตระกูล
ตระกูลโอนดูว่ามนุษย์ในทั้งโลกยุคนั้นเขานับถือตระกูลอะไรเป็นเลิศที่สุด
ครับ
ยุคนั้นมนุษย์ทั่วโลกนับถือตระกูลกษัตริย์ เลือกเกิดได้เห็นไหมนี่ไงใครว่าเลือกเกิดไม่ได้
อ่า
นี่ไง ส่องเล็งแลมาดู เลือกเกิดได้
ครับ
แปลว่าท่านก่อนจะมาเกิดท่านดูตาม้าตาเรือว่าจะลงมาเกิดที่ตรงไหน ดูโทโขนต้องแห่งลงที่วังดีกว่า และอันที่ห้าอะไรจ๊ะ
พุทธมารดา
ใครจะเป็นพุทธมารดาของเราผู้หญิงในครึ่งโลกนี่
ครับ
ดู จึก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 ดู ไม่ใช่ดูเฉพาะหน้าตา ผิวพรรณวรรณนะแต่ดูลึกเข้าไปข้างในโอ้ดูบารมี การที่โอ้โหดูบารมีนี่มันไม่ธรรมดานะจ๊ะนี่จ้ะ โอ้ถ้ามีบารมีเป็นพุทธมารดา ของเราได้จะเกิดในครรภ์มารดาอะไรต้องดูเนอะ ขันน้ำพานรองต้องผสมกัน เพราะว่า บุคคลท่านนี้ที่จะมาเป็นพุทธมารดานั้น ต้องสร้างบารมี และตั้งความปรารถนามาเป็นพุทธมารดา อย่างนี้ไง โอ้ ที่จะรองรับ กาย มหาบุรุษนี้นี่ กายมหาบุรุษนี่โอ้โหโลกเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไปนี่มีอย่างมากแค่ห้า มนุษย์แต่ละยุคไล่ลงมาตั้งแต่โลกมันเกิดขึ้นใครสร้างก็ไม่ทราบนะก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะ เรื่อยกระทั่งโลกสลายเนี่ยมีมนุษย์เกิดไปกี่คนกี่คนกี่คนคนนับไม่ถ้วนเลยแต่ยุคของเรานี้ตั้งหลายพันล้านคนแต่เพราะว่าเกิดตายเกิดตายเกิดตายต่อเนื่องถ้าเรานับต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกที่โลกมันเกิดขึ้น เรื่อยมาก็นับไปถ้วน มีอยู่แค่ห้า นี่นะจ๊ะไม่เกินห้าที่เป็นพุทธมารดา นี่จ้ะ ไม่เกินไม่เกินแสดงว่าการจะเป็นพุทธมารดานี่ ไม่ง่ายไม่ง่าย นี่นะจ๊ะ นี่ต้องสร้างบุญตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆด้วยใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
แล้วไม่ใช่พระองค์เดียวต้องหลายๆพระองค์โอ้ นี่จ้ะ หลายๆพระองค์แปลว่ากลับเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายไปหลายๆครั้งอย่างเงี้ยโอ้ยาวนานมากกี่ครับจ๊ะ เสร็จ
มารดาปรารถนาพุทธมารดาแสนมหากัปครับ
แสนมหากัปโอ้ โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่ เสื่อมไปในแสนครั้ง 1 2 3นับไปเรื่อยๆโอ้โหและช่วงว่างนี่ก่อนที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็มาเกิด โลกเกิดใหม่นี่ไม่ใช่ง่ายทีเดียวนี่นะจ๊ะ บางคนบอกว่าโลกเกิดขึ้นครั้งเดียวเนี่ย คนนั้นคนนี้สร้างแล้วแต่ไอ้นั่นเป็นความเชื่อนะจ๊ะไอ้ส่วนความใช่ในอีกเรื่องนะเราก็ต้องมาพิสูจน์กัน นี่ต้องดูห้าอย่างนี้เขาเรียกว่าปัญจมหาวิโลกนะเรานึกไปอีก1 นาที นี่ไง นึกพระเจ้าเป็นอารมณ์นี่ไงนึกเรื่องราว แล้วก็ เวลาจะมาเกิดก็ส่งสัญญาณให้พุทธมารดา ว่าจะมาเกิดแล้วนะ อย่างนี้เนาะ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บพลั่วมากัน ไม่หรอกจะต้อง มีอะไรลูก
มีพระสุบินนิมิตเกิดขึ้นกับมารดาครับ
มีสุบินนิมิตเกิดขึ้นกับ พุทธมารดาว่าที่พุทธมารดาเนี่ย นี่นะจ๊ะ ว่าท่านจะลงไปเกิดแล้ว แล้วก็จะตั้ง มีนิมิตอะไรที่ดีให้เห็นในความฝัน เราจะมาปรากฏตัวทีเดียวมันก็เกินไปนี่นะ เดี๋ยวจะตกอกตกใจเอามาทางความฝันอย่างนี้ไง ฝันว่า
มีช้างเอาดอกบัวมา
มีช้าง
ช้าง เอาดอกบัวมา
ช้างเผือกนะไม่ใช่ช้างกระนะ
ช้าง เอาดอกบัวมาถวาย
ช้างนั้นงดงามที่สุดในโลกเลย นี่นะจ๊ะในตระกูลช้างทั้งหลายนี่มีหลายช้างทีเดียวแหละ นี่ <laughs> นี่นะ ช้างที่มาเข้าฝันนี่ เป็นช้างที่กระทัดรัด อยากรู้มาดูที่สภาธรรมกาย อย่างนี้นะ ไม่อ้วนขนาดระดับที่ว่าตกท้องช้าง เดี๋ยวไม่ก็จะยาวไปเดี๋ยว
ต่อเวลา ต่อเวลา
อ๋อเหรอเอาเหรอ ไม่ตกท้องช้างนี่ก็มาเป็นช้างนำดอกบัวมาในฝันก็ไม่ได้นะแม้จะช้างที่จะเข้าฝันก็ต้องคัดแชมป์ช้าง มันไม่ธรรมดา แล้วไม่ใช่แชมป์ธรรมดาในระดับอุลตร้าแชมป์ คือยิ่งกว่าความเป็นแชมป์ เหมือนอุลตร้าแมนยิ่งกว่าซูเปอร์แมนนี่ นี่มันยิ่งกว่าซูเปอร์ช้างนะ เดี๋ยวเอาโคมลอยพุทธบูชาก่อน ไปคิดถึงไหนละ
นึกถึงพระพุทธเจ้า ช้างมา
ช้างช้าง ช้างอุลตร้าช้างนี่นะ ultra elephant นี่นะ เอา ไปเลือกเอาดอกไม้ ทั่ว ทุกหนทุกแห่งนะ ไม่เอา ดอกกุหลาบไม่เอา ดอกโน่นดอกนี่ไม่เอา พอไปเจอดอกบัวในสระโนดาต อ้าว เราเป็นแมวไปเลย นี่นะ เอาดอกบัว นี่นะ ไปเด็ดดอกบัวเอามาทำไมลูก
เอามาเวียนประทักษิณรอบว่าที่พุทธมารดา3 รอบครับ
มาเวียนพระทักษิณเวียนขวานะ ตามเข็มนาฬิกานะ รอบว่าที่พุทธมารดา พระนางสิริมหามายา พระอัครมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะ นี่พระราชาธิบดีแห่งกรุงกบิลพัส นี่ไง ช้างมาไปเด็ดดอกบัวมา ดอกบัวนี่สำคัญนะ จะเกี่ยวข้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ในฝันเรื่อยไปเลย จนกระทั่งถึงวันปรินิพพานดับขันธปรินิพพาน และก็เป็นดอกไม้ชนิดเดียวที่ กายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วคือพระธรรมกายที่อยู่ในตัวของมวลมนุษยชาติทุกคน เทินไว้บนจอมกระหม่อม เรื่องมันมีที่มานะ เพราะแต่เดิมเอาไว้ที่หลังดีกว่า
ต่อเวลาต่อเวลา
<laughs> คืออย่างนี้นะ เอาแค่ว่าเป็นดอกบัวชนิดเดียวที่พระธรรมกาย ยอมให้อยู่บนจอมกระหม่อมของนั่น นี่เนาะ นั่นที่เรื่อง มันมีมานานแล้ว มันนานนานนานมากนานจนจำไม่ได้เลย <laughs> มันลองลองลองโก จน จำไม่ได้แล้ว <laughs> ก็มันนานมากนะ <laughs> นี่นะ จะเกี่ยวข้องหมด เป็นดอกไม้ที่มีคุณต่อมวลมนุษยชาตินะ เพราะว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆเนี่ย ท่านตรวจดูโอ้ ธรรมที่เราบรรลุนี่ความรู้ตรงนี้ ไปสอนคนที่มีกิเลสนะปัญญาหยาบทวนกระแสกิเลสนี่ มันจะยากมากมันไม่ง่ายอย่างนี้นะ จะสอนอะไรเนี่ย นี่นะดีว่า เหลือบพระเนตรไปเห็นดอกบัวนี่แหละแต่ไปเห็นดอกไม้อื่นก็ไม่เอานะ เพราะไม่เอามาตั้งแต่ก่อนเกิด เพราะฉะนั้นดอกบัวเป็นดอกไม้ที่มีคุณต่อมวลมนุษยชาติ นี่จ้ะ